สวัสดีเพื่อนครับ เอารถสวยๆมาฝากอีกหนึ่งคัน นี่คือ Camry 2.5 Hybrid นะ เป็นตัว เริ่มต้นนะเพื่อนไม่ใช่ตัวพรีเมียมนะครับ ก็คือ รถเพิ่งปลดระวางจากหน่วยงานมาเมื่อสักครู่ผมจัดให้เลยนี่ ราคายังไม่ออกแต่ว่ามี ข้อมูลต่างๆครบนะครับเนี่ยทะเบียน 6486 จี้ให้เห็นเลยว่ารถเป็นเดิมมากนะเพื่อนเนี่ย ดูนะครับ น็อตแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับแล้วก็ฝากระโปรงหน้าก็ยังไม่เคยถอด แล้วที่สำคัญเครื่องยนต์สมบูรณ์มากเพื่อน นี่คือเครื่องยนต์4สูบแถวเรียง BENZINE 211 แรงม้า โคตรซิ่งโคตรนิ่งแน่นอน และที่สำคัญบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีกนะครับ พละกำลัง 211 ม้าเนี่ยยังไม่ได้รวมมอเตอร์ไฟฟ้านะเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นความแรงไม่ต้องพูดถึงและประหยัดน้ำมันด้วยในรอบรวมความเร็วต่ำนะ อ่ะเพื่อนๆมาดูยางครับ ยางเป็นปี 20 23เนี่ย23 ขนาดล้อก็จะเป็น 2 ขนาดยางนะ215 55 R17 สีเทาเลขไมล์ 60,500 กว่ากิโล สวยงามมากเพื่อน นี่เผื่อท่านใดกำลังหาอยู่นะครับ Camry โอ้โห สวยงามมากเพื่อน อย่าพลาดนะคันนี้ รอราคานิดเดียว 65,089 กิโลเมตร พวงมาลัย multifunction ไม่ว่าจะเป็นควบคุมเสียงพวงมาลัยบลูทูธ cruise control paddle shift นะครับ ซ้ายขวาบวกลบเล่นซิ่งซิ่งนี่เลย และที่สำคัญเพื่อนเพื่อนดู front หน้าจอครับ คอนโซลหน้านี่ใหม่มากครับ ยังกับรถป้ายแดง ดูแลดีมากครับ เจ้าของคุณคนที่เช่าไปเพื่อนดูกุญแจครบด้วย 2 ดอก wireless charger นะครับ ชาร์จโทรศัพท์มือถือ นะครับไร้สายมีพร้อม ดูโครงสร้างนิดนึง ฉีกให้ดูเลยเพื่อน ดูขึ้นมาครับนี่คือรถเดิม เดิมเดิมเดิมมากๆ ใครกำลังมองหารถไฮบริดใช้และเป็นรถเก๋งขนาด ใหญ่นะครับ ก็นี่แหละครับ D segment ตัวนี้ นะครับก็คือซันรูฟทำงานได้ปกตินะครับ นี่เพื่อนดูภายใน ผู้เช่ารายเดิมเนี่ยดูแลดีมากเพื่อนดู นี่ผมยังไม่ได้cleaning ครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดใดๆรถมาถึงแล้วก็มีข้อมูล ก็เลยนำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นก่อน ส่วนตรงนี้มีรอยครูดนิดหน่อยนี่เก็บงานให้นะ โอ้โหเพื่อนดูเอา ดูเอาเลยว่ามันคุ้มขนาดไหน นี่ สวยงามไหมเพื่อน ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะ นี่ดูเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบ ยางอะไหล่อยู่ครบ ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กขนาดเท่ากับล้อจริงก็คือขอบ 17 ก็คือขอบ 17 เลยนะเพื่อนนะ เนี่ยกล้องมองหลัง โอ้โห สวยงามสุดๆสำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ามา แล้วก็ ราคาผมว่าน่าจะอยู่ประมาณเลข8กลายหรือ9แสนต้น ปี 21 นั้นเพื่อนนะ ดูนี่ปี 21 ครับ แล้วก็เป็นเก๋ง2ตอนนะครับ เครื่องยนต์ 2,500 BENZINE บวกไฟฟ้า 211 แรงม้าลำดับที่ 1 สวยมากเพื่อนๆเถื่อท่านใดกำลังหา Camry Hybrid 2.5 สีเทาเป็นสีหายากอีกคันหนึ่งรุ่นหนึ่งที่อยู่ในท้องถนนไม่ค่อยมีเพราะว่าสีเนี้ยเขาผลิตน้อยนะเพื่อนนะโอเคใครอยากได้คันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพื่อนทักมาสวัสดีครับ